เพชรพารวยสวัสดี วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกา 2567 ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้สิหลายแน่กว่าทุกงวดเด้อพี่น้อง ทั้งหมดก็มีอยู่ 18 อาจารย์ 18 สำนักเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอไว้จดเด้อ จดเอาเลขเด่น ตัวเพิ่นเด่น ตัวเพิ่นเน้นนั่นล่ะพี่น้อง เอามาเทียบใส่กันว่าตัวใดมันชนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเริ่มกันเลย บ่การเสียเวลาพี่น้อง เวลากันกะจ่อจั่นเข้ามาแล้ว มาเริ่มจากพ่อบ้านสวนตำลาวพี่น้อง <coughs> พ่อบ้านสวนตำลาว บนล่าง เพิ่นให้บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ ทุกอาจารย์ทุกสำนักบนล่างไปกลับหมดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทุกอาจารย์สิบ่มีปักหลัก ของพ่อบ้านสวนให้วิ่ง 6 กับ 2 เน้น 2 รอง 6 ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 6 61 62 64 66 20 24 25 28 เลขสามตัวก็ 120 628 สองตัวเน้น 20 28 ก็อย่าลืมกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำแน่ <coughs> เอาพี่น้อง เฮาไปกันต่อไปแบบเร็วๆ ได้ มันหลาย เซียนบ้านนา เซียนบ้านนานี่ เลขวินนี่ 3 กับ 4 6 7 8 วิ่ง 3 กับ 4 เน้น 3 รอง 4 จับคู่นี่ก็ 46 47 48 36 37 38 ส่วนเลขสามตัวงวดนี้เพิ่นให้สามคู่ 237 138 048 ส่วนเลขสองตัวเพิ่นมาเน้นให้ 37 38 พี่น้อง 37 38 เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ ของเซียนบ้านนาก็แม่นอยู่เด้ มีงวดบางหนึ่งอันได้หลุด ต่อมาเพชรพารวยตำลาววิ่ง 7 กับ 8 เน้นที่ 8 จับคู่นี่ก็คือ 73 74 75 83 84 85 เลขสามตัวนี่ 083 275 ตัวเน้นคือ 75 83 เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันต่อ ต่อมาอาจารย์ไก่งวดที่แล้วเข้าตัวกลับเฮาก็กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นให้36มันออก63เพิ่นให้4กับ8เน้น4ร่อง8จับคู่กับ41 42 45 46 48 81 83 85 86เลข3ตัวนี่ก็5 4 8 7 8 6เพิ่นเน้นให้48กับ86เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อเลขอาจารย์ไก่งวดหนึ่งเขาอยู่เด้63 36เด้เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้เขาบนล่างไปกลับ อันนี้ปู07ก็เข้าต่อเนื่องแหละพี่น้องปู07ก็เข้าดีเดินดีเนาะ เข้าตัวเน้นพร้อม ของปู07ก็ได้ ปูให้4กับ5เน้น4ตรงกันกับอาจารย์ไก่แทนเน้นตัวเดียวกันเลย แต่จับคู่บ่คือกันแต่ว่าตัวเด่นนี่พี่น้องเห็นว่าตัวเด่นเด่น4เด่น4คือกันเลย49 59 69 40 50 60 41 51 61ปูเน้นติด4ไหม49 40 41ปู07เข้าหลายงวดเลยที่พี่น้องเลย ปู07ต่อมาเสี้ยนมืด เสี้ยนมืดกะเข้าบนล่าง เอางวดนี้ขอให้แตกขอให้เข้าบนล่างเด้อ เลขวิ่นกะ01 6 7 8บนล่างวิ่ง0กับ1เน้น0จับคู่กับ16 17 18 06 07 08เลข3ตัว206 318เพิ่นเน้นให้18 06พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาได้ของเซียนเหมือน งวดมื้อนึงมาบนมาล่างพุ่นเด้ พ่อสวัสดิ์ พ่อสวัสดิ์นี่ เลขบ่มานำกันนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่16 17 727 71 72กับบ่มานำกันเพิ่นว่าเลขไม่มาด้วยกันเอามาเบิ่งพี่น้อง มันสิมาบ่16 17นี่ เพิ่นให้วิ่ง4กับ5เน้น5ร่อง4จับคู่นี่ก็46 47 41 42 56 57 51 52เพิ่นเน้น46 56 57 51อันนี้ของพ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาอาจารย์สลอง งวดมื้อหนึ่งเพิ่นพลาดเนาะพี่น้อง เข้ามาห้าหกงวดแล้ว มาพลาดมื้อวันศุกร์ งวดนี้เพิ่นแยกเด้อพี่น้อง บนเพิ่นให้ 7 จับคู่ก็ 78 72 73 เพิ่นเน้น 78 แล้วก็ 73 เลขสามตัวมี 178 073 972 เด้อพี่น้อง ล่างเพิ่นให้ 6 61 60 69 เพิ่นเน้น 61 60 นะพี่น้องเด้อ ของอาจารย์สลอง อาจารย์สลองเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาตั้งหลายงวด มาหลุด เพื่อว่าล่ะ มันก็เดินยาวโพด ต้องมีงวดหลุดบ้าง ปู่ขอนแก่นงวดที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่าง ปู่ขอนแก่น 2 กับ 3 5 6 7 ปู่ให้วิ่ง 2 กับ 3 เน้น 3 ส่วนจับคู่ก็คือ 35 36 37 25 26 27 เน้น 35 กับ 27 ส่วนเลขสามตัวนี่ 035 827 เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อปู่เด้อ เอา ต่อมาปู่โคราช ปู่โคราชนี่ให้ 3 กับ 0 เน้น 0 รอง 3 จับคู่กับ 20 30 40 21 31 41 แล้วก็ 22 32 42 ปู่เน้นติด 0 ไหมพี่น้อง 20 30 40 ติด 3 ตัวรอง ก็งามอยู่เด้พี่น้องนี่ 31 32 ก็งามคือกัน แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ปู่โคราช ว่ามื้อหนึ่งเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าบนเข้าล่าง ของช่างคมพี่น้อง ของช่างคมนี่ให้ 8 กับ 9 เน้น 9 เลขติดกับ 2 3 4 จับคู่ออกมากับ 82 83 84 92 93 94 พอช่างเพิ่นเน้นให้ 92 กับ 94 ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ 592 584 เพิ่นว่าเป็นตัวกันคือ 8 9 มันมานำกันดูแม่นเลขช่างคมมันมานำกันดูนี่ 8 กับ 9 นี่ มานำกันดู เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นตัวกัน 8 9 เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับพี่น้องอย่าลืมไปกลับ ต่อมาเลขมีที่มาก็ 63 เข้าตรงๆ พี่น้อง อันนี้เพิ่นให้ 5 กับ 4 เน้น 5 รอง 4 ส่วนจับคู่ก็ 5 52 53 56 58 59 41 46 48 49 เลขสามตัวนี้ 158 246 เพิ่นเน้น 58 46 ตัวกันตัวรองก็อย่าลืมอย่าปาอย่าถิ่มนะพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วย เอาต่อมาของเซียน เอ้ย ลาวพ่อดี พ่อดีหมวกเหล็ก โอ้ พ่อดีหมวกเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เป็นงวดแรก เพิ่นให้ 7 กับ 8 เพิ่นเน้น 8 รอง 7 จับคู่นี่กับ 87 89 86 80 แล้วก็ 88 เพิ่นเน้น 87 กับ 89 พี่น้อง พ่อดีหมวกเหล็กพี่ อยู่ข้างล่างพี่ พ่อดีหมวกเหล็ก งวดนี้งวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ พ่อดีหมวกเหล็ก โคราชเนาะพี่น้องเนาะ โคราช ลาวเซียนเขมราฐ งวดมื้อหนึ่งของเพิ่นนี่ 6 กับ 7 มาทั้ง 6 มาทั้ง 7 เด้อพี่น้องเอ้ย เลขติดนี่ เห็นบ่ งวดมื้อหนึ่งอัน งวดนี้เพิ่นได้ 3 4 5 คันบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็หามาใส่ 3 4 5 เด้อพี่น้องเด้อ 04 92 14 93 เซียนเขมราฐ ต่อมาคนเมียงจันทน์ คนเมียงจันทน์ มาฮอดเฮามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เข้ามาเป็น เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง แต่บ่ให้เอฟซีเบิ่งหลายเนาะพี่น้อง ให้เอฟซีเบิ่งคลิปย้อนหลังแค่งวดเดียว เข้าบนเข้าล่างงวดเบิ่งหนึ่งหั่น เพิ่นส่งมาให้หมด สถิติมัน เข้ามาวานเป็นเก้างวดบ่ หรือ 10 งวด เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง แต่ให้เอฟซีเบิ่งแค่งวดเดียว เพราะว่ามันเอฟซีสิเอามาเบิ่งเฮ็ดหยัง ของเก่าว่าสิว่านะ บ่กล้าให้เบิ่งหลาย ให้เบิ่งแค่งวดเดียว เพิ่นให้ 6 กับ 4 จับคู่ก็ 47 48 40 41 6 65 64 แล้วก็ 54 เพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้องนะ เพิ่นมาเน้นให้ 47 48 40 41 นี่ <coughs> ตัวเพิ่นเน้น คนเมียงจันทน์ งวดแรกคือกันพี่น้อง เบิ่งมันสิเข้าบนเข้าล่างคืองวดที่ผ่านมาบ่ พอมาฮอดมาถึงล่ะ ต่อมา ลาวพัฒนา อ.นาง กทม. พี่น้อง อ.นาง กทม. เด้อ 8 กับ 9 จับคู่ 83 84 85 93 94 95 40 45 41 เพิ่นเน้น 84 94 95 แล้วก็ 40 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ อ.นาง กทม. เซียนผาสุก งวดมื้อหนึ่งเข้าล่างเต็มๆ นี่พี่น้องเอ้ย งวดมื้อหนึ่งหั่น บนนี่เพิ่นให้ 63 65 เลขสามตัวนี่ 365 563 เลขตัวเดียวกัน เพิ่นหมุนเพิ่นวิ่นเอา 6 นี่เพิ่นให้เน้นบน 9 นี่เพิ่นให้เน้นล่างนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งนี่ 95 93 เลขล่างมีสองคู่ บนกับสองคู่ ล่างกับสองคู่ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ งวดมื้อหนึ่งกับเข้าล่างเต็มๆ เด้ เอาสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด แจ้งเอฟซีเด้อ ลาวพัฒนา คนพเนจร เพิ่นให้ 0 กับ 7 เพิ่นเน้น 0 จับคู่นี่ก็เป็นบนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง 07 04 แล้วก็ 00 74 75 71 เน้น 71 กับเลขกับเน้นติด 0 พี่น้องนี่ เพิ่นที่แรกอะ ฉายาเพิ่นคนพเนจร บาดนี้ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นพระเนาะพี่น้อง เพิ่นส่งรูปมาให้เต็มใบเลยพี่น้อง เต็มรูปเลย เต็มหน้าเต็มตาเลย เพิ่นเป็นพระเด้อพี่น้องเด้อ เอา กราบขอบพระคุณปุ๊บอาจารย์หลายๆ ครับ เพราะว่าเบิ่งรูปเพิ่นแล้วเพิ่นได้เฒ่าเนาะ อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ คนพเนจรฉายาเพิ่น แท้ๆ เพิ่นเป็นพระ เพิ่นเป็นอาจารย์ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่เด้ออาจารย์เด้อ เอา ก็ขอบคุณขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม